อย่างนี้ต้องคุย
ก็เมื่อกี้เกริ่นว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วต้องมองไปทางนู้นนู้นนู้นแต่ละบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีสัตว์เลี้ยงไว้
ไม่ สัตว์เลี้ยงจริงๆมันเป็น
ยุงเห็บหมัดแมงสาบหนูเนี่ยสารพัดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นะ เราไม่ได้เลี้ยงมันอยู่กับเราเอง
อ๋อมันมาเอง
สัตว์เลี้ยงภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า pet
Pet P E T pet อ่าฮะว่าไป
P E T pet สัตว์เลี้ยงพี่แอนนึกถึงอะไรก่อนอันดับแรกเลยที่คนใกล้เคียง
หมา พูดภาษาไทยเลยนะ
หมา หมาต้องแน่นอนเราไม่ต้องไปพูดไม่งั้น
สุน้องสุนัขไม่เอาอ่ะ
ถ้าพูดสุนัขเราก็ต้องบอกเราก็ต้องเลี้ยงวิลาด้วยวิลา
แมว
มันจะเป็นที่เข้าใจไหม
อย่า
อย่าเลยนะ
บัดนี้โลกเขาเร็วละอย่ามัวเชื่องช้าอยู่
จุดมุ่งหมายของสัตว์เลี้ยงคืออะไรอ่ะพี่แอร์ฐานะที่พี่แอร์ก็เลี้ยงหมาเนี่ย
หมามา เป็นเพื่อนเป็นผู้รู้ใจ
เออ
เป็นผู้เข้าใจ
เออ
เป็นผู้ปรับทุกข์คุยทุกปัญหาได้
เออ เออไว้เล่นกับมันเนี่ยนะ
เล่นกับเขาได้
เออ
แล้วข่มขู่ได้ด้วย
เหรอ
โอ้แน่นอนหยุดนะนั่ง
โอ้ไปสอนมันนะพูดง่ายๆพยายามให้มันนั่นนะให้มันอยู่ในวินัย
ข่มขู่เลยข่มขู่
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
พอเขาทำตามปั๊บให้อาหารเนี่ยแล้วพฤติกรรมอย่างนั้นมันก็เลียนแบบมา
โอ้ เออ
สู่ลูกสู่หลานไงข่มขู่ก่อนเอาขู่ไม่เชื่องแล้วทีนี้ทำไงล่ะยุ่งล่ะให้อะไรก็ไม่เอาแล้วทีนี้
เออ เออ เดี๋ยวนี้มันมีคนรุ่นใหม่บางคนไม่แต่งงาน
อยู่กับสัตว์เลี้ยง
หรือว่าบางทีมันเป็นเพศที่ไม่มีผลผลิตนะพูดง่ายนะ
ไม่มีลูกไม่มีทายาท
ไม่มีแล้วเขาก็ ว่าดูแลสัตว์เลี้ยงแทน
ถูกต้องเป็นเพื่อนที่
ถูกไหม เหมือนบอกแล้วดูแลเป็นเหมือนเป็นลูกเลยด้วยซ้ำไปถูกไหม
เพื่อนแก้เหงาดีที่สุด
ใช่ไหมบางทีเอาไปอยู่ในห้องนอนด้วยเลย
ไม่เถียง ไม่เปิดโปงความลับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยยิ่งประเภทแสนรู้จัดๆนี่โอ้โห
เออ แล้วเราจะเห็นว่าประชากรสัตว์เลี้ยงมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
มาก
ถูกไหมฮะ
สัตว์เลี้ยงแล้วทิ้งก็มีนะ
ได้ไง
เลี้ยงแล้วไปไม่ไหวเนี่ยเอาทิ้งนะ
เอาหมาแม
มีหมาละ มีแมวละ
วนี่ก็บางคน
ทาสแมวทาสหมา
ส่วนใหญ่สังเกตดูคนมันก็ดีอย่างนะคนชอบหมาก็จะไม่ได้สนใจแมว
ไม่
เพราะว่าจริงๆถ้าหมากับแมวมาอยู่ด้วยกันมันก็อยู่กันไม่ค่อยได้ถูกไหม
ทะเลาะกันนะ
ถ้าชอบแมวก็มักจะไม่ค่อย
ไม่ชอบหมา
ไม่ไปส่งเสริมหมาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
ค่ะแต่แมวหมาอยู่ด้วยกันได้นกด้วย
ใช่ถ้ามัน
ทำไมอยู่ด้วยกันได้พี่เบิร์ดไง
อันนั้น
พี่เบิร์ดเข้ามาช่วย
นะเอาแล้วมีอะไรอีกที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่คนยังนิยม
ปลา
เดี๋ยวนี้ปลาถูกต้อง โดยเฉพาะยิ่งปลาสวยงามอะถูกไหมฮะ
ในตู้
เมื่อก่อนนี้เอาเป็นปลาสุภาพอะปลาครับปลาครับปลาครับ
ปลาครับ
เป็นปลาอะไรอะปลาครับมันดูสุภาพมากถูกไหมฮะแต่นี้ไม่ใช่เฉพาะปลาคาร์ฟอย่างเดียวมันมีก็เรียกว่าพวกปลาหมอสีปลาที่มันโอ้โห
โอ้สุภาพมาก ปลาเทศบาล
สวยๆอันนี้ก็มีคนเลี้ยงเหมือนกัน
แล้วก็ปลา
พี่เคยเห็นไอ้ปลามังกรไหม
มังกรเลี้ยงอยู่ในตู้นิดเดียวแล้วก็วนตัวเองอยู่นะตัวเดียวนะ
โอ้บอลโล่เลยโอ้
ตัวเดียวนะยาวเชียว
หนวดนี่แบบนั่นอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อ่ะ
ตัวเดียวนะขนานกับตู้มากเลยนะ
ใช่ไหม
เป็นไงเขาเลี้ยงเพราะอะไร
เมื่อก่อน เขาก็ชอบเขาสิมันเป็นบางคนแล้วเขาก็ได้เห็นปลามันว่ายมันด้วยนะแล้วคนเมื่อก่อนนี่มีเลี้ยงปลาหางนกยูงใช่ไหม
อ๋อ ปลาเงินปลาทอง
ปลาเงินปลาทองไอ้ปลาเงินปลาทองนี่พูดกัน
ที่บ้านเลี้ยงปลาเงินปลาทอง
มานานแล้วนะปลาเงินปลาทองเนี่ยนะ
แต่ตัวเงินตัวทองไม่ควรเลี้ยง
มันมาหาเราเองไม่ต้องเลี้ยงหรอกนะฮะมันมาหา
มันมากินปลาเงินปลาทองเราด้วย
มาหากินเนอะเอาปลาก็เลี้ยงมีอะไรอีกที่เลี้ยงอีกตัวนี้
ลิง หมีชะนีค่าง
ลิง พวกนี้จริงๆมันเป็นสัตว์ที่เขาห้ามจริงๆไม่ให้เลี้ยงนะจริงๆนะ
พวกนี้สัตว์สงวน โอ้โหเลี้ยงแล้วตั้งหมีตั้งแต่เป็นลูกหมีนะจนตั้งตัวมันใหญ่แล้วมันดุขึ้นนะ
ไม่ได้ อย่าไปนั่น ที่บางคนไม่เอามาเลี้ยงคือเริ่ม
งู
นี่ไงพวกวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันมาเดี๋ยวพวกทีตกใจเลย
งู อีกัวน่า
อีกัวน่าในการเอางูนิดนึงก่อนเดี๋ยวนี้บางคนนี่พกงูไปด้วยไปที่ไหนหยิบงูไปตกใจเลยบางคนนะ
งู ใช่งูเหลือมใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วบางทีเป็นงูเหลือมงูที่แบบโอ้โห
แล้วก็งูเขียวแก้วงูเขียว
อะไรพวกนี้นะเขามีแบบ
คือไม่มีพิษใช่ไหม
เขาเอามาเล่นกันมันแบบเป็นนั่นเป็นเรื่องธรรมดานะ
อ๋อ
ไอ้ผู้ชายเราไม่เลี้ยงงูเราก็เอาเก็บแต่หัวมันไว้
อ
เป็นหัวงูไงใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเรา
ื ม พอแก่ชราก็เรียกเฒ่าหัวงู
ใช่ไหมแต่แล้วเลี้ยงอะไรอีกนอกจากงูแล้วมันเลี้ยงอะไรอีก
นก
นกใช่เลยถูกไหมฮะนกสวยๆนกแฟนซีทั้งหลายเนี่ยนะ
อืมอืม อืมนี่พี่ยกมานี่เกือบหมดเขาดินแล้วนะ
จริงๆมันควรจะอยู่ในเขานี้แต่บางอย่างเราเลี้ยงนะ
เขาดินไม่มีแล้ว
เมื่อก่อนพูดถึงปลาเมื่อก่อนคนอุตริไปเอาปลาอะไรมาเลี้ยง ปิรันย่า
ปลาปิรันย่าโต
ไม่รู้ไปเอามาตอนไหน
โตไปโตมาเนี่ยเลี้ยงเขาไม่ได้ไปปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเรื่องเลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ต้องล่าเก็บปิรันย่ากันเป็นแถวเลยเพราะขยายพันธุ์ขึ้นมาแล้วคนลงไปในแม่น้ำไม่ได้แล้วแป๊บเดียวใน1 นาทีเหลือแต่ก้าง กระดูก
โอ้โหแล้วนี่มีเลี้ยงอีกนะไอ้พวกตัวแปลกๆที่บอกอีกกลัวหน้าอีน่ากลัวทั้งหลายนี่นะ
น่ากลัว
ตัวแปลกๆทั้งหลายที่เอาเข้ามาใช่ไหม
อีน่ากลัวอีน่ากลัวไม่ใช่อีกเออ
มีสัตว์แปลกๆหรือไอ้ตัวที่มันบินได้
เออฮะ
ใช่ไหมหรือบางทีบางคนไปขุดหาเอามาเลี้ยงแมงป่อง
เออ
ใช่ไหม
พี่ที่บ้านพี่
แมงมุม
มีหอยทากเลี้ยงหอยทากเลี้ยงจิ้งจกเลี้ยงตุ๊กแกเลี้ยงแมงมุม แมงสาบหนู โอ้โหถ้าเขามาไม่ให้ของเขากินเขากินของเลยนะเขากินของใช้เลยเขาไม่กินของกิน <laughs> ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม ที่เราพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับผลสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาชีพ
เยอะไปหมดละ เอาเหรอ
อ้าวก็นี่ไงพวก shop ทั้งหลาย pet shop ทั้งหลายเห็นไหม
อ่าฮะ
ตัดขนหมาอะไรอะไรตัดอะไร
เออใช่แล้วมีเครื่องแต่งตัวน่ารักมากทุกเทศกาลมีสร้อยมีเครื่องประดับอะไรเลยไม่รู้
ใช่ไหม มันเกิดอาชีพอันนี้ขึ้นมา
ระหว่างหลานกับหมานี่ควรจะแต่งใครก่อนดี
แล้วสัตวแพทย์ก็
เกิดขึ้น
ถูกไหมก็มีงาน
ถูก ถูก
ใช่ไหมบางคนเนี่ยไปหาสัตวแพทย์ก็งงไง
ว่า
ไปปรึกษาสัตวแพทย์ก็เลยไปถามหมอบอกว่า หมอครับหมอชำนาญเรื่องอะไรอ๋อผมดูแลเรื่องนก
เออเรื่องนก
เป็นหมอที่เก่งเรื่องนกแล้วหมอเก่งเรื่องอะไร
ค่ะ
อ๋อเรื่องนกเขา
อืมอ๋อนกเขาที่บ้านพี่ก็มี
ไม่ใช่ไอ้นี่เข้าไปหาอ๋องั้นช่วยดูแลนกเขาผมหน่อยได้ไหมเขาว่านะ
อ้าวทำไมล่ะป่วย
เอามาคนละพันกันดิ <laughs> พอดีนกเขาผมไม่ทำงานเนี่ยว่าอย่างเงี้ยนะคือมันเนี่ยมันปรากฏว่าไปหาผิดหมอไง ใช่ไหม
นี่
เข้าใจผิด
ไม่ใช่สัตวแพทย์ใช่ไหมต้องไปหากุมารแพทย์ด้วยเปล่า
ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ อาจารย์อมรเนี่ยแกเปิดสำนักงานแกดูแลเรื่องกฎหมายเรื่องอะไร
ฮะ
แกเขียนอมรรักษาสัตว์ คนก็เอาแมวเอาหมาไปหาแก
อ๋อ
ก็คิดว่าเป็น
อ๋อคงแกรักษาสัตยะไม่ใช่สัตวะ
นั่นน่ะสิอย่างเงี้ยคนมันก็สับสนไง
อ๋อพอพูดทางโทรศัพท์อมรรักษาสัตว์
เออ
อ๋อไปเลยไปหาอาจารย์อมรเลยหมออมรเข้าใจแล้วอาจารย์พาไปกี่หน
เออ ไม่ใช่คนมาสับสนไงชื่อแล้วฟังก็งงไง
แล้วเป็นสุดท้ายปรากฏว่า
บอกว่าผิดงานผิดช่องผิดช่อง
อ๋อโถ
คือเราพูดเรื่องสัตว์เลี้ยงเพื่ออะไรพี่แอเพื่อจะบอกว่า
จะไปรู้เหรอ
คุณเลี้ยงอิสระในการเลี้ยงได้แต่คุณอย่าทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนที่อยู่กับคุณถูกไหม
ใช่ ใช
จะไม่เราได้ข่าวเรื่องเอาพิษบูมาเลี้ยงโอ้โห
่ ไม่แล้วก็เลี้ยงแล้วไม่ดูแลเขาอย่างรอบคอบก็ไปรบกวนชาวบ้าน
ใช่ไหม แล้วเบื่อก็เอาไปโยนไว้ที่วัดอย่างเงี้ยเหรอไปปล่อยไว้ที่วัด
โอ้ยตายสิไม่ได้ สัตว์ที่เขาเคยอยู่กับเรามาเขาก็ชินแล้วอ่ะพอไปอยู่ต่างถิ่นเขาจะเถื่อนเขาจะดุเขาจะสารพัด
ใช่ไหม เออ
เหมือนตอนที่ หมาตอนน้ำท่วมใหญ่
เออใช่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 
หมาจะเครียดเพราะว่าหมาต้องหนีขึ้นไปถูกเก็บถูกอะไรอยู่ประมาณ
เออ เออ
4-5 เดือนนะเขาเครียดพอเขาลงมานะเขาไม่คุ้นเคยเขาเจอใครเขากัดกัดกัดหมดโอ้โหตอนนั้นมีปัญหามากพี่ยังโดนหมากัดช่วงน้ำท่วมใหญ่เลยแล้วพี่ก็ให้อภัยเขาว่าไม่เป็นไรเขาเป็นหมาเพราะพี่ไม่กัดตอบไง
เออ เอาเหรอ
ปกติหมากัดอย่ากัดตอบนะ
ไม่สำหรับผมหมากัดผมจะฟังต่อไปเพราะว่าเป็นเพลงของเอกชัยศรีวิชัยหมากัด
ว่า
เพลงหมากัดไง
อ๋อที่มันลงสวยๆน่ะนะ เอาละเอา
<laughs> ทีนี้อย่างนี้พี่แอเขาบอกว่าเนี่ยพูดถึงสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ
มี ค่ะ
บางทีเราไม่อยากจะเลี้ยงเองเราก็ไปดูที่เขาจัดโชว์จัดแสดง
เขามีฤดูกาลใช
ที่เขาจัดไว้เป็นฟาร์มเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย่นะมันก็มีเรื่องเล่าให้ฟังเนี่ย
ใช่ ว่า
มันเป็นเรื่องปรากฏว่าที่งานหนึ่งเขาเกิดตั้งเขาเรียกว่าทำโปรโมชั่นพิเศษขึ้นมามีบ่อจระเข้ครับ
โอ้โห
จระเข้ว้าว
ก็สัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะ
แบบเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติแบบน่ากลัวเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
แล้วเขาตั้งความท้าทายนะนี่มันเป็นเรื่องว่าเขาตั้งว่าใครที่กล้าโดดลงไปในบ่อจระเข้
อือฮึ อืม
จะให้รางวัล1 ล้าน
อืมฮึอืม
ใช่ไหมฮะแล้วมีการจับเวลาใครว่ารอดมาได้เดียวนะ
อืม
ปรากฏว่าทุกคนก็ มีแต่เสียงนะหมดนะไม่มีใครได้ค่าโดดลงไป ทุกคนกำลังงงกันโอ้ยใครที่ว่ามาตั้งไว้อ้าวทางก็ประกาศใครกล้าโดดเนอะเรามีรางวัลให้1 ล้านเรามีรางวัลให้1 ล้าน
จ้าจ้าจ้าโดดเฉยๆนะโดดลงไปเฉยๆ
สักโดดลงไปในบ่อเนี่ยนะมันมีสะพานอยู่บนเนี่ยนะ
อืม อืม
แล้วอยู่ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่ง พุ่งลงไปจากสะพานนี่ลงตูมลงไป
หล่นลงไป อุ้ยตายแล้วในบ่อน่ะ
ในบ่อทุกคนฮ่าเจอแล้วฮีโร่แล้วแกสุดยอดมากปรากฏว่าแกรอดเพราะจระเข้มันตกใจ ไม่นึกว่าจะมีคนกล้าโดดลงมาท่ามกลางจระเข้นี้
อ้าว อ้าว
แกก็โว้โว้โว้แกด้วยคล้ายๆว่ามันลงมาในนี้แล้วก็ จระเข้ตกใจ
เออ
แล้วแกก็ กระโดดหลุดขึ้นมาข้างบนได้ก็ต้องลงปลอดภัย
โอ้โห
โอ้โห
ได้ไปสิ1 ล้าน
ทางสวนสัตว์ไอ้ทางไอ้พื้นที่นั้นที่จัดฟาร์มนั้นก็ต้องเอาเงินรางวัลมามอบ
ใช่สิเพราะสัญญาไว้
นะผู้สื่อข่าวก็เลยสัมภาษณ์ถามว่า คุณตัดสินใจยังไง
ถึงได้โดดลงไป
ถึงได้โดดลงมา1 ล้านเนี่ย ปรากฏว่ายังไม่ทันตอบก็บอกผมไม่ได้ตัดสินใจยังไงแต่ ผมถือหลักเสมอว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จต้องมีเมียอยู่เบื้องหลังเสมอ
อ้าวแล้วไงคือ
ก็คือเมียถีบลงมานั่นเองนะครับคุณ
ล้ำตะล้ำตะล้ำตะล้ำตายอาจารย์โชคดีที่อาจารย์รอดนะตกลงได้1 ล้านไหม
ก็ต้องได้ดิ
อ๋อเหรอจ๊ะ
เพราะเมียคิดถึงเงินไว้ก่อนอันดับแรกเลยถีบพรวดลงไปเลยนะ
แล้วตอนนั้นหายใจออกไหม
ไม่รู้วันนี้ผมอ่านมาจากเรื่องราวเราเนี่ยผมไม่ได้เป็น
หนังสือโอเคแหมน่ารักจริงๆจะยังไงก็ตามที่เราคุยมาทั้งหมดแล้วทีวีวาทีนำเสนอมาเป็นช่วงสุดท้ายช่วงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันกระบวนการคิดทั้งนั้นเพื่อวิสัยทัศน์นะตรงนี้จะบอกเลยคนที่มีวิสัยทัศน์สั้น จะมองเห็นแต่การป้องกันตัวเองและรอบๆตัวเอง แต่คนที่มีวิสัยทัศน์ไกลเขาจะมองข้ามตัวเองอุปสรรคของตัวเองไปจนกระทั่งไปแก้ปัญหาแวดล้อมเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ได้ตรงนั้นล่ะค่ะเพื่อความเจริญค่ะ
สวัสดีครับ